มันรักษาโควิด สิบเก้า ได้จริงไหม แล้วมันต้องใช้มากน้อยแค่ไหน ใครอยากใช้ฟ้าทลายโจรมากองรวมกันตรงนี้ค่ะ อธิบายให้ฟังก่อน ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันเป็นสมุนไพรท้องถิ่นดั้งเดิมของไทยที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ รสขมเป็นสมุนไพรเย็น ใช้แก้เกี่ยวกับอาการหวัด แล้วก็ลดอาการอักเสบ ใช้กันมาในประเทศไทยเนี่ยโอ้น่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ตามข้อมูลที่อาจารย์บอก เป็น King of Bitter เลย คือมันเป็นสมุนไพรที่ขมที่สุดในโลกเลยนะฮะ มันจัดเป็นยาสามัญประจำบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าทลายโจรมีความปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญเลยคือตอนนี้มันจัดอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็อนุมัติให้ใช้ฟ้าทลายโจรร่วมกับฟาวิพิราเวียในการรักษาผู้ป่วยโควิดได้ จนกระทั่งเดือนที่แล้วทางคณะกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติก็ประกาศเลยบอกว่าเพิ่มสรรพคุณให้ฟ้าทลายโจรสามารถใช้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าตอนนี้หลายโรงพยาบาลก็มีการนำฟ้าทลายโจรมาใช้กับผู้ป่วยมากขึ้น ร่วมกับฟาวิพิราเวีย หรือว่าบางที่อาจจะใช้อย่างเดียวเลยก็มี แล้วทำไมยังมีข้อถกเถียงกันถึงเรื่องของสรรพคุณของฟ้าทลายโจรกันอยู่ล่ะ การศึกษาแล้วก็การทดลองในไทยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเขาบอกงี้ มันมีการทดลองนะคะบอกว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลพบนะคะว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า ในหลอดทดลองได้ คือเหมือนมันเป็นทำลายหนามโปรตีนแล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของโควิด สิบเก้า ได้อะค่ะ นอกจากนั้นนะยังมีทางกรมการแพทย์แผนไทยได้ทดสอบนะคะใช้ฟ้าทลายโจรในผู้ป่วย สามร้อยเก้าสิบ คนในเรือนจำเชียงใหม่แล้วก็เรือนจำกรุงเทพค่ะ ผลเนี่ยพบว่ามีประสิทธิภาพมาก เทียบนะคะระหว่างผู้ป่วยที่ไม่ใช้กับผู้ป่วยที่ใช้ฟ้าทลายโจร อัตราเชื้อลงปอดเนี่ยคนที่ไม่ใช้อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนที่ใช้ฟ้าทลายโจรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เทียบอัตราการเสียชีวิตนะคะเขามีการไปศึกษาในผู้ป่วยในเรือนจำเชียงใหม่ พบว่าต่ำมาก ถ้าเทียบกับนอกเรือนจำที่ไม่ได้ใช้ คือในหมื่นคนนอกเรือนจำนะ พบผู้เสียชีวิตประมาณ แปดสิบแปด ราย แต่ในเรือนจำที่มีการใช้ฟ้าทลายโจรในหมื่นคน พบอัตราผู้เสียชีวิตอยู่ที่ เจ็ด รายเท่านั้นค่ะ ก็มีการเก็บข้อมูลนะคะ เมื่อใช้ฟ้าทลายโจรกับฟาวิพิราเวียในผู้ป่วยในเรือนจำกรุงเทพ ใช้ฟ้าทลายโจรในผู้ป่วยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ แปด วันเท่านั้น ในขณะที่การใช้ฟาวิพิราเวียเนี่ยใช้เวลาถึง สิบสอง วันจึงจะตรวจไม่พบเชื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโอก็ต้องแนะนำก่อนนะคะว่าที่หมอเนี่ยเขายังเห็นไม่ตรงกันหรือว่าข้อมูลอย่างหลากหลายอยู่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าแล้วแต่ว่าหมอเนี่ยเขาอ้างอิงตามตำราไหน คือถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็อาจจะคุ้นเคยหรือว่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเยอะเขาก็ใช้ฟ้าทลายโจร แต่ถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็อาจจะถนัดหรือว่าเลือกที่จะใช้ฟาวิพิราเวียมากกว่ามาดูในเรื่องของการใช้บ้าง ฟ้าทลายโจรต้องใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วใช้กับผู้ป่วยแบบไหนคะ จากข้อมูลของอาจารย์ปานเทพนะคะบอกว่าฟ้าทลายโจรจะได้ผลดีที่สุดกับผู้ป่วยที่ยังอาการไม่หนักหรือ มีอาการน้อยรักษาได้แต่ป้องกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอุ๊ยช่วงนี้ต้องออกนอกบ้านทุกวันไปซื้อฟ้าทะลายโจรมากินดีกว่าอย่างเงี้ยเพื่อจะป้องกันไว้ก่อนไม่ได้ค่ะคุณต้องมีอาการก่อนแล้วคุณค่อยกินฟ้าทะลายโจรแต่มันก็มีเคสที่อาจารย์ปานเทพบอกเหมือนกันคือสมมติคุณไปคุกคีกับผู้ติดเชื้อมาแล้วคุณเริ่มเจ็บคอคุณยังไม่ได้ตรวจหรอกว่าคุณเป็นไม่เป็นอันเนี้ยกินไว้ก่อนได้เพราะว่าคุณเริ่มมีอาการแล้วไงฮะหรือว่าคุณมีความเสี่ยงจริงๆถูกไหมอันนี้กินไว้ก่อนได้ให้สันนิษฐานว่าคุณอาจจะมีเชื้อแล้วเออแต่สมมติถ้าอยู่บ้านเฉยๆยังไม่ได้ไปในแหล่งชุมชนอันเนี้ยมันป้องกันไม่ได้มันรักษาได้อย่างเดียวแล้วขนาดในการทานยังไงขนาดในการทานต้องบอกว่าปัจจุบันฟ้าทะลายโจรในตลาดทั่วไปนะคุณคือมันจะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากๆเนาะเช่นห้วยอันโอสถเจ้าพระยาอภัยภูเบศรต่างประเทศก็มีอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยนะคะซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีปริมาณสารข้างในที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่เราต้องคำนึงนะคะก็คือหนึ่งเรื่องของปริมาณตัวฟ้าทะลายโจรสองปริมาณสารสำคัญในฟ้าทะลายโจรที่ชื่อว่าแอนโดรกาโฟไลต์ปริมาณของฟ้าทะลายโจรที่เราควรกินในแต่ละวันนะคะอ่านมาดูกันข้างกล่องมันจะมีเขียนบอกนะว่ากี่ร้อยมิลลิกรัมสี่ร้อยมิลลิกรัมถ้าสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมทานหกเม็ดต่อครั้งสี่ครั้งต่อวันค่ะถ้าเป็นสี่ร้อยมิลลิกรัมทานสี่เม็ดต่อครั้งสี่ครั้งต่อวันเหมือนกันถ้าห้าร้อยมิลลิกรัมให้ทานสามเม็ดต่อครั้งสี่ครั้งต่อวันค่ะควรทานติดต่อกันไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะทานไปถ้า สองถึงสาม วันอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยไข้ยังไม่ลดเลยสันนิษฐานเลยนะคะว่าคุณอาจจะมีเชื้อเยอะหรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าเชื้อนี่มีโอกาสจะลงปอดให้พยายามรีบติดต่อเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดคือถ้าทานไปเนี่ยวันสองวันสามวันอาการมันต้องค่อยดีขึ้นแล้วนะคะแล้วเราไม่ควรใช้กับใครทุกสมุนไพรมีข้อดีข้อเสียหมดคนที่ต้องระวังก็คือหนึ่งสตรีมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนรับประทานสองผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาลดความดันอยู่อันนี้ก็ต้องระวังค่ะสามผู้ที่ใช้ยานอนหลับเพราะฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันมีฤทธิ์ทำให้ง่วงนอนด้วยเดี๋ยวมันจะยิ่งไปเสริมฤทธิ์กันเข้าไปใหญ่สี่ผู้ที่มีโรคเกี่ยวข้องกับตับนะคะเอาละนะสรุปแล้วก็คือจากข้อมูลของอาจารย์ปานเทพในวันนี้ฟ้าทะลายโจรสามารถรักษาหรือว่าช่วยบรรเทาอาการที่เกี่ยวกับข้อกับโควิด สิบเก้า ได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกในการดูแลรักษาตัวเองในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็แล้วกันเพื่อที่เราจะทำยังไงให้เราพึ่งพาคุณหมอน้อยที่สุดจะทำยังไงให้เราพึ่งพาระบบสาธารณสุขให้น้อยที่สุดในภาวะที่เตียงล้นผู้ป่วยล้นหมอทำงานกันหนักจริงๆถ้าดูแลตัวเองก่อนได้ก็ดูแลถ้ามีทางเลือกคือสมุนไพรไทยอย่างฟ้าทะลายโจรมาใช้ได้ก่อนมันก็อาจจะดีกว่าดีกว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยแล้วก็รอคุณหมออย่างเดียวอย่างเงี้ยอาจจะรอนานด้วยและที่สำคัญคือเราจะได้เก็บทรัพยากรทางสาธารณสุขเก็บคุณหมอไว้ให้เขาไปดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการหนัก